ต่อมานะครับในข้อที่สิบ ในข้อที่สิบเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพตามข้อเจ็ดวรรคหนึ่ง นะครับให้ใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมเป็นค่าใช้จ่ายตามแผนงานโครงการหรือกิจกรรมที่คณะกรรมการกองทุนอนุมัติ นะครับแต่จะต้อง เป็นไป ดังนี้นะครับวงเล็บหนึ่งก็คือ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการสถานบริการหรือหน่วยงานสาธารณสุข วงเล็บสองเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดกระบวนการหรือกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค ขององค์กรหรือกลุ่มประชาชนหรือหน่วยงานอื่น วงเล็บสาม เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือศูนย์ที่ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาดูแลเด็กเล็กในชุมชนศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชนหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือศูนย์ที่ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาและดูแลเด็กเล็กในชุมชนหรือการพัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุหรือคนพิการในชุมชน วงเล็บสี่เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการบริหารหรือพัฒนากองทุนหลักประกันสุขภาพให้มีประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรงนี้นะครับเขาให้ไม่เกินร้อยละสิบห้าของเงินรายรับของกองทุนหลักประกันสุขภาพตามข้อเจ็ดวรรคหนึ่งในแต่ละปีงบประมาณนั้น หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดได้รับเงินเพิ่มตามข้อเจ็ดวรรคสองก็อาจจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้อีกไม่เกินร้อยละห้านะครับ กรณีที่มีความจำเป็นจะต้องใช้จ่ายเพื่อการจัดหาครุภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงให้สนับสนุนได้ในวงเงินตามความจำเป็น และครุภัณฑ์ที่จัดหาได้ให้เป็นทรัพย์สินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เงินในกองทุนเนี่ย จะต้องใช้จ่ายตามแผนงานโครงการหรือกิจกรรมที่กรรมการเขากำหนดนะครับตรงนี้เขาก็มีรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยบริการสถานบริการ นะครับหรือองค์กรกลุ่มประชาชนหน่วยงานอื่นนะครับหรือสนับสนุนการจัดบริการสาธารณสุขของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ในชุมชนนะครับหรือว่า ศูนย์พัฒนาฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุหรือคนพิการในชุมชนก็ได้นะครับ แล้วสำหรับในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ย เขาให้สามารถใช้ได้ไม่เกินร้อยละสิบห้าของเงินรายรับของกองทุนในปีงบประมาณนั้นๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าครุภัณฑ์เนี่ยถ้ามีความจำเป็นนะครับจะต้องจัดหาครุภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ให้สนับสนุนได้ตามความจำเป็นนะครับตรงนี้อยู่ในดุลพินิจของกรรมการ แล้วก็ครุภัณฑ์ที่จัดหาได้นั้นเนี่ยให้เป็นทรัพย์สินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในข้อห้านะครับเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมกรณีเกิดโรคระบาดหรือภัยพิบัติ ในพื้นที่ ในการ ป้องกัน และแก้ไขปัญหาสาธารณสุขได้ตามความจำเป็นเหมาะสมและทันต่อเหตุการณ์นะครับตรงนี้ สามารถสนับสนุนเกี่ยวกับกรณีเกิดโรคระบาดหรือภัยพิบัติในพื้นที่นะครับในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาสาธารณสุขได้ได้ด้วยนะครับ วรรคต่อมานะครับ ก็คือกรณีโครงการหรือกิจกรรมที่ขอ การสนับสนุนตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสามและวงเล็บห้า นะครับวงเล็บหนึ่งก็คือสนับสนุน และส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการสถานบริการหรือหน่วยงานสาธารณสุข นะครับแล้วก็ วงเล็บสามนะครับวงเล็บสามก็คือสนับสนุนส่งเสริมการจัดบริการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นะครับหรือว่า ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชน หน่วยงานที่รับผิดชอบศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หรือการพัฒนาฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุหรือคนพิการนะครับในวงเล็บสามนะครับและวงเล็บห้า ก็คือสนับสนุนและส่งเสริมการจัดกิจกรรมกรณีเกิดโรคระบาดหรือภัยพิบัติในพื้นที่ นะครับตรงนี้นะครับ ถ้ากรณีการสนับสนุนตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสามและวงเล็บห้าเนี่ยมีความจำเป็นต้องจัดหาครุภัณฑ์ เพื่อการบริบริการสาธารณสุขให้กับบุคคล ให้คณะกรรมการกองทุนพิจารณาสนับสนุนได้ในวงเงินตามความจำเป็น นะครับตามความจำเป็นนะครับ วงเล็บหนึ่งวงเล็บสามวงเล็บห้า เว้นแต่กรณีวงเล็บสองนะครับวงเล็บสองก็คือ ถ้าเป็นการสนับสนุน กระบวนการจัดกระบวนการหรือกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคขององค์กรหรือกลุ่มประชาชนหรือหน่วยงานอื่นนะครับในวงเล็บสองเนี่ยให้สนับสนุนได้ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อโครงการ เพราะฉะนั้นแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นกรณีวงเล็บหนึ่งวงเล็บสามวงเล็บห้า ในการจัดหาครุภัณฑ์เนี่ยให้คณะกรรมการพิจารณาตามความจำเป็น ส่วนในวงเล็บสองสนับสนุนได้ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อโครงการนะครับ และครุภัณฑ์ที่จัดหาได้ให้เป็นทรัพย์สินของหน่วยงาน นะครับให้เป็นทรัพย์สินของหน่วยงานนั้นนะครับเป็นขององค์กรหรือกลุ่มประชาชนที่ได้รับการสนับสนุนนะครับ ก็คือให้เป็นทรัพย์สินของเขาเลยนะครับที่เขาขอรับการสนับสนุนมานะครับ ต่อมานะครับ มีการเพิ่มข้อ สิบทับหนึ่ง นะครับ ข้อ สิบทับหนึ่ง ตาม ประกาศฉบับที่สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยข้อ สิบทับหนึ่ง ในรายละเอียดก็คือเพื่อประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหา กรณีเกิดโรคระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ และคณะกรรมการกองทุนไม่อาจอนุมัติค่าใช้จ่ายตามข้อ สิบ ได้ทันต่อสถานการณ์นะครับ ตรงนี้ให้ประธานกรรมการตามข้อ สิบสอง มีอำนาจอนุมัติโครงการหรือกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุขกรณีเกิดการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อได้ตามความจำเป็นได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อโครงการ โดยให้ถือว่าเป็นโครงการหรือกิจกรรมที่คณะกรรมการกองทุนอนุมัติตามประกาศนี้แล้วรายงานผลการดำเนินงานให้คณะกรรมการกองทุนทราบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อ สิบทับหนึ่ง ตามประกาศฉบับที่สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยให้อำนาจประธานกองทุนนะครับก็คือท่านนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย สามารถ อนุมัติได้เลยนะครับในวงเงินโครงการหนึ่งเนี่ย ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อโครงการนะครับในการป้องกันแก้ไขปัญหากรณีเกิดโรคระบาด โรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อนะครับให้สามารถอนุมัติดำเนินโครงการไปเลยนะครับและก็ให้ถือว่าได้เป็นโครงการที่ได้รับอนุมัติจาก คณะกรรมการกองทุนนะครับดำเนินการแล้ว ก็ให้รายงานผลการดำเนินงานให้คณะกรรมการกองทุนทราบนะครับ ต่อมาในข้อ สิบเอ็ด นะครับในข้อ สิบเอ็ด ของประกาศฉบับนี้เนี่ยนะครับเขามีการยกเลิกแล้วมีการเปลี่ยนข้อความใหม่นะครับยกยกเลิกโดยประกาศฉบับที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับในข้อ สิบเอ็ด เนี่ย รายละเอียดก็คือ เงินกองทุนหลักประกันสุขภาพในส่วนของค่าบริการสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงตามข้อ เจ็ด วรรคสองเนี่ยให้สนับสนุนแก่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชนหน่วยบริการสถานบริการก็ได้นะครับเพื่อ จัดบริการสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงต่อปีตามชุดสิทธิประโยชน์การบริการด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงที่กำหนดในเอกสารหมายเลขสองแนบท้ายประกาศนะตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทั้งนี้เนี่ยตามโครงการที่คณะอนุกรรมการสนับสนุนการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงอนุมัตินะครับนี่ข้อ สิบเอ็ด เป็นการ เปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อความใหม่โดย ประกาศฉบับที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ